รถไฟฟ้า อี วี จะอยู่ได้นานแค่ไหน เมื่อยานยนต์แห่งอนาคตที่แท้จริงกำลังมาถึง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รถยนต์ไฟฟ้า อี วี ได้รับการยกย่องให้เป็นอนาคตของยานยนต์ แต่จากการวิเคราะห์ตลาดและปัญหาทางเทคนิคที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก ชี้ให้เห็นว่า อี วี อาจไม่ใช่คำตอบเดียวสำหรับอุตสาหกรรมนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคู่แข่งสำคัญอย่างรถยนต์ไฮบริดหรือไฮบริดกลับมาได้รับความนิยม และเทคโนโลยีไฮโดรเจนเริ่มเข้ามามีบทบาทในงานหนัก หนึ่ง การชะลอตัวของ อี วี และการกลับมาของไฮบริด ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในหลายภูมิภาคทั่วโลก เช่นสหรัฐอเมริกาและยุโรป กำลังเผชิญกับการชะลอตัวอย่างรุนแรง โดยเฉพาะเทสลา ซึ่งเคยเป็นผู้นำตลาด มีอัตราการเติบโตลดลงอย่างมาก ตรงกันข้ามกับตลาดจีนที่ยังคงขยายตัวอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามบริษัทผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง บี วาย ดี พบว่ายอดขายกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สองจุดห้า ล้านคัน ยังคงเป็นรถยนต์ไฮบริด รวม พี เอช อี วี และ เอช วี ซึ่งชี้ให้เห็นว่ารถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายใน หรือ ไอ ซี อี ร่วมกับระบบไฟฟ้ายังคงเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างสูง เหตุผลหลักที่ทำให้ตลาด อี วี ชะลอตัว คือไฮบริดกลายมาเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว เนื่องจากผู้บริโภคมีความคุ้นเคยและมองว่าสะดวกกว่าในการใช้งาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อราคาน้ำมันไม่ได้แพงมากนัก และเทคโนโลยีไฮบริดช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันได้ถึงเท่าตัว ทำให้ความคุ้มค่าด้านต้นทุนโดยรวมใกล้เคียงกับ อี วี มากขึ้น สอง สิบ ปัญหาสำคัญที่ฉุดรั้งรถยนต์ไฟฟ้า วิดีโอดังกล่าวได้สรุปปัญหาหลัก สิบ ข้อ ที่ทำให้ อี วี ไม่สามารถก้าวไปเป็นอนาคตยานยนต์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ ความปลอดภัยทางซอฟต์แวร์ รถ อี วี พึ่งพาซอฟต์แวร์สูง ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการถูกแฮกเกอร์ควบคุมจากระยะไกล และมีการเปลี่ยนแปลงของระบบซอฟต์แวร์อย่างรวดเร็ว ปัญหาสุสานรถไฟฟ้า แบตเตอรี่ อี วี เสียหายง่าย ซ่อมยาก ทำให้บริษัทประกันไม่นิยมซ่อม และมักตัดจำหน่ายทิ้ง ก่อให้เกิดปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์ล้นโลก และการรีไซเคิลทำได้ยาก ตลาดรถมือสอง ตลาดมือสองของรถ อี วี แทบไม่มีอยู่จริง เนื่องจากราคารถตกเร็ว และค่าซ่อมบำรุงหลังหมดประกันสูง ทำให้ผู้บริโภคขาดความมั่นใจในการขายต่อ สี่ พฤติกรรมผู้บริโภค ผู้บริโภคยังไม่สามารถปรับตัวกับพฤติกรรมการชาร์จไฟที่นาน และความจำเป็นในการวางแผนการเดินทางอย่างละเอียด ห้า ร่องรอย carbon footprint การกล่าวอ้างว่า อี วี รักโลก จะไม่เป็นจริงเลยหากการผลิตไฟฟ้าส่วนใหญ่ยังคงมาจากถ่านหิน ซึ่งทำให้ carbon footprint โดยรวมของ อี วี ไม่ได้แตกต่างจาก ไอ ซี อี มากนัก หก ความล้าหลังของผู้ผลิตเดิม บริษัทรถยนต์ดั้งเดิม ไอ ซี อี ส่วนใหญ่ ไม่สามารถพัฒนาเทคโนโลยี อี วี ให้สู้กับจีนได้ทัน จึงหันไปเน้นการทำตลาดรถยนต์ไฮบริดแทน สาม. ไฮโดรเจน ทางออกสำหรับงานหนัก แนวคิดที่ว่า อี วี จะครองตลาดรถยนต์ทั้งหมดกำลังถูกตั้งคำถาม โดยมีเทคโนโลยีเชื้อเพลิงไฮโดรเจน หรือ Hydrogen Fuel Cell เข้ามาเป็นทางเลือกสำหรับยานยนต์ขนาดใหญ่และงานหนัก เช่น รถบรรทุกและรถบัสขนส่งระยะไกล ข้อจำกัดของ อี วี แบตเตอรี่ อี วี ไม่สามารถตอบโจทย์การขนส่งขนาดใหญ่ ที่ต้องการการบรรทุกหนัก และการวิ่งทางไกล เพราะต้องใช้แบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่เกินไป ยุทธศาสตร์ของจีน จีนได้วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีไฮโดรเจน อย่างจริงจังมากว่า สิบ ปี โดยให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ และมีสถานีเติมไฮโดรเจนกว่า เจ็ดพัน แห่งทั่วประเทศ โดยเฉพาะรถบรรทุก เพื่อกำจัดรถดีเซลที่ก่อมลพิษให้หมดไป การผลิตไฮโดรเจนราคาถูก จีนใช้กำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์มหาศาล เพื่อผลิตไฮโดรเจนด้วยต้นทุนที่ถูกมาก ประมาณ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จของเทคโนโลยีนี้ ถึงแม้ว่าประสิทธิภาพโดยรวมของรถไฮโดรเจนจะต่ำกว่า อี วี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เทียบกับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ข้อดีที่สำคัญคือ ความหนาแน่นของพลังงานที่สูงกว่าแบตเตอรี่ถึง สิบ เท่า ทำให้เติมได้เร็วเหมือนน้ำมัน และวิ่งได้ระยะทางไกล หนึ่งพัน กิโลเมตร โดยมีเพียงไอน้ำเป็นไอเสีย สี่. ข้อดีที่ซ่อนอยู่ของรถ อี วี อย่างไรก็ตาม อี วี ก็มีข้อดีที่ไม่ควรมองข้าม คือความสามารถในการเป็น วี ทู เอช หรือ Power Bank ขนาดใหญ่สำหรับบ้าน โดยเฉพาะในยามที่เกิดภัยพิบัติหรือไฟดับ รถ อี วี สามารถจ่ายไฟสำรองให้กับบ้านได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเป็นประโยชน์ที่สำคัญมากในอนาคต สรุป อนาคตที่หลากหลาย จากข้อมูลข้างต้น ชี้ให้เห็นว่าอนาคตของยานยนต์ อาจไม่ใช่การเปลี่ยนผ่านไปสู่ อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็นการผสมผสานของเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับประเภทการใช้งานไฮบริดหรือ ไอ ซี อี บวก Electric สำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่าและความสะดวกสบายในการใช้งานทั่วไป บี อี วี หรือ Battery Electric Vehicle สำหรับการขับขี่ในเมือง หรือผู้ที่สามารถจัดการเรื่องการชาร์จไฟได้ และต้องการคุณสมบัติพิเศษอย่าง วี ทู เอช เอฟ ซี วี หรือ Fuel Cell Vehicle สำหรับงานหนัก การขนส่งระยะไกล และโลจิสติกที่ อี วี ไม่สามารถตอบโจทย์ได้